เจ้าภาพกรมทางหลวงชนบทที่ได้ขอรับพระราชทานผ้าพระกฐินพระราชทานมาทอดถวายแก่ที่ชุมนุมสงฆ์วัดพระศรีมหาธาตุในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ สำหรับความเป็นมาของ กฐินนั้นเป็นพระบรมพุทธานุญาตที่พระพุทธเจ้าได้ทรงอนุญาตให้แก่คณะสงฆ์ตั้งแต่สมัยพุทธกาลจนมาถึงปัจจุบันนี้สำหรับกฐิน ก็มีอยู่หลายประเภทโดยเฉพาะกฐินหลวงกับกฐินพระราชทานกฐินหลวงนั้นก็คือกฐินที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และพระบรมวงศานุวงศ์ที่พระองค์ได้โปรดเกล้าให้เสด็จไปทอดผ้าพระกฐินด้วยพระองค์เองอย่างพระอารามหลวงต่างๆส่วนผ้ากฐินพระราชทานนั้นเป็นผ้ากฐินที่พระองค์โปรดเกล้า ให้หน่วยงานราชการหรือรัฐวิสาหกิจต่างๆได้ทูลขอพระราชทานเพื่อไป ทอดยังพระอารามหลวงต่างๆทั่วประเทศไทยซึ่งกรมทางหลวงชนบทก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหนึ่งที่ได้ขอพระราชทานผ้าพระกฐินมาทอดที่วัดพระศรีมหาธาตุแห่งนี้จึงถือว่าได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวโดยตรง ที่ได้ทูลขอพระราชทานไป อันนี้เรียกว่ากฐินพระราชทานสำหรับหน่วยงานต่างๆที่ได้รับผ้าพระกฐินไปแล้วบางหน่วยงานก็มีการฉลองสมโภชองค์ผ้าพระกฐินพระราชทานสำหรับสาเหตุของการสมโภชองค์ผ้าพระกฐินพระราชทานนั้นก็เป็นนัยยะแอบแฝงก็คือหมายความว่าต้องการแสดงความสามัคคีของหน่วยงานเพราะกฐินหรือผ้าพระกฐินนั้นเป็นการแสดงความสามัคคีของคณะสงฆ์เป็นตัวอย่างเพราะคณะสงฆ์นั้นก่อนที่จะมอบผ้ากฐินให้กับรูปใดรูปหนึ่งนั้นก็จะต้องเป็นฉันทามติหรือเป็นมติของคณะสงฆ์ในที่นั้นๆในการที่จะมอบผ้าพระกฐินให้กับพระสงฆ์รูปใดรูปหนึ่งเป็นผู้ครองผ้าพระกฐินฉะนั้นการที่มีการฉลองสมโภชองค์พระกฐินนั้นก็ถือว่าเป็นการแสดงความสามัคคีของหน่วยงานต่างๆที่ได้จัดให้มีการเจริญพระพุทธมนต์ฉลองสมโภชอันเป็นการแสดงความสามัคคีของหน่วยงานที่เกิดขึ้นทั้งนี้ก็เพื่อการแสดงถึงความมีน้ำจิตน้ำใจเป็นอันหนึ่งอันเดียวกันทำให้เรานั้นได้เข้าใจถึงความเสียสละความสามัคคีของหน่วยงานทำให้ การทอดพระกฐินนั้นเสริมความรู้ความเข้าใจของหน่วยงานได้ยิ่งยิ่งขึ้นไป อันนี้ก็คือจุดประสงค์ของการสมโภชองค์พระกฐิน ฉะนั้นการสมโภชจึงถือว่าเป็นส่วนหนึ่งของการทอดผ้าพระกฐินหรือทอดกฐินต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทย ฉะนั้นการที่กรมทางหลวงชนบทได้จัดให้มีการฉลองสมโภชองค์พระกฐินนั้นก็ถือว่าเป็นการแสดงความสามัคคีของหน่วยงานที่ดีอย่างหนึ่ง ก็ขอเจริญพรอนุโมทนามาณโอกาสนี้